อร่อยได้ง่ายๆไม่ง้อหมูอีกแล้วจ้าอีกหนึ่งเมนูเลี่ยงหมูนะคะจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะนี่เลยค่ะหมูแพง <laughs> มีตัวช่วยค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดพริกแกงลูกชิ้นปลาใส่ถั่วฝักยาวนะคะอ้าวผัดกันหอมๆผัดกันแบบน่ากินน่ากินนะราดข้าวสวยร้อนๆอื้อหือเป็นอีกหนึ่งจานอีกหนึ่งเมนูที่ชวนกินสุดๆเลยนะคะอีกหนึ่งเมนูประจำร้านข้าวแกงด้วยค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะการก็จะใช้เป็นลูกชิ้นปลานะคะวันนี้ลูกชิ้นปลาที่การได้มาเป็นลูกชิ้นปลาอินทรีนะได้มาการก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะเตรียมไว้ประมาณสามขีดค่ะถั่วฝักยาวประมาณสี่ฝักห้าฝักแล้วแต่ค่ะหั่นเป็นท่อนๆอ่าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะพริกชี้ฟ้าค่ะหั่นแฉลบสองเม็ดใบมะกรูดฉีกนะคะแล้วก็เป็นพริกแกงเผ็ดค่ะประมาณสองช้อนเนาะมันไม่เผ็ดมากกะปินิดหน่อยนะคะเพิ่มความหอมค่ะเท่านี้ค่ะไปค่ะผัดกันแบบให้มันแบบว่าหอมๆชวนกินเนาะผัดยังไงให้มันน่ากินอะเออกับเมนูพื้นๆเงี้ยไปดูวิธีผัดในแบบของการกันค่ะไปค่ะลงมือผัดกันจ้า มาค่ะมาผัดพริกแกงอร่อยๆกินข้าวกันจ้าอีกหนึ่งจานง่ายๆนะคะมาค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะสำหรับผัดพริกแกงค่ะเอาพริกแกงลงไปผัดเนาะลดไฟค่ะอ่อนๆป้องกันการกระเด็นใส่ตัวเอง <laughs> พูดสิยังไม่ทันพูดเลยมันกระเด็นแล้วเหรอ ผัดค่ะผัดพริกแกงให้หอมฉุยเลยจ้า อันนี้เมนูนี้จะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ผัดพริกแกงนะคะโอ้ยแต่มันกระเด็นอย่างนี้ละจ้า เปิดปะหมดผัดพริกแกงไปค่ะ นี่นะคะสีเปลี่ยนกลิ่นหอมกลิ่นหอมเกรียมเกรียมกันจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะลงไปค่ะ ในพริกแกงเนี่ยพอพริกแกงผัดแบบเกรียมๆแบบนี้แล้วนะคะก็ใส่ลงไปค่ะ สักประมาณสองช้อนชาเนาะ คั่วด้วยมันจะมันจะเพิ่มความหอม แล้วก็มันจะทำให้รสชาติแบบว่ามันกลมกล่อมขึ้นนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะเสร็จสับเรียบร้อยกันก็จะใส่ถั่วฝักยาวค่ะลงไป ตามด้วยลูกชิ้นปลาจ้าน้ำเปล่าค่ะค่อยๆทยอยเติมนะคะ ใช้น้ำเปล่า นี่เลยค่ะ ถ้าเห็นว่าน้ำน้อยเราใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนะคะก็จะผัดให้มันมีน้ำแบบคลุกคลิกอะค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาชิมรสชาติกันค่ะ เราจะจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เห็นว่าเฮ้ยทำไมน้ำมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้ ยังค่ะ ยังไม่เสร็จขั้นตอน เพิ่มเติมน้ำปลานะคะ กาจะใส่น้ำปลาลงไปสักประมาณสองช้อนค่ะ ระหว่างที่เราปรุงที่เราชิมอะค่ะ ให้ลดเป็นไฟกลางไว้ก่อนนะคะ ชิมอีกทีหนึ่ง กาญจะเพิ่มน้ำตาลนะคะ ตักน้ำตาลเข้าไปอีก ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ชิมรสชาติจ้า อืม อร่อย มันจะออกเค็มๆหวานๆนะคะพริกแกง ผัดพริกแกงค่ะ หลังจากนั้นชิมรสปรุงรสได้ที่ค่ะ เร่งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางแรงเลยนะคะ ค่ะ เราจะผัดให้ทุกอย่างนะคะ มันเข้ากัน อือหือ มันหอมมาก นี่ค่ะ ใครจะให้มันน้ำมันน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่การอยากจะได้น้ำไว้คลุกคลิกแบบนี้ค่ะ ผัดแบบน้ำคลุกคลิกค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วกันก็จะใส่พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะลงไปนะคะ นี่เป็นไง น่ากินมากเลย ผัดแบบร้านข้าวแกงผัดนะเนาะ มันต้องมีน้ำ ถ้ามันไม่มีน้ำมันเปลือง <laughs> พอเวลาตักอ่ะ มันจะดูไม่น่ากิน มันก็จะแห้งเกินเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ อ้าวค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ ปลาคงปลาเค็มมาจ้า นะคะ ค่ะ ไปค่ะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวมาจ้า ปลาคงปลาเค็มมานะคะ นี่เลยค่ะ ผัดพริกแกงลูกชิ้นปลาใส่ถั่วฝักยาวแบบนี้นะคะ นี่เลยเหมือนตามร้านข้าวแกงเลยนะคะ ผัดกันแบบอร่อยอร่อยรสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อยได้ง่ายๆ ไม่ง้อหมูอีกแล้วจ้า อีกหนึ่งเมนูเลี่ยงหมูนะคะ ค่ะ นี่ผัดกันแบบง่ายๆนะคะ ลองผัดกันดูค่ะ มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกไว้หยำข้าวค่ะ อร่อยมากจ้า ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ